ทีนี้เรามาดูอีกการทำงานหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะจำเป็นมากทีเดียวในการทำงานกับ ข้อความการพิมพ์งานด้วย Microsoft Word หรือ PowerPoint นะฮะคือการ คัดลอกหรือการเคลื่อนย้ายข้อความนะครับ วิธีการนี่คือว่า ง่ายๆก็คือเรา select ที่ข้อความที่เราต้องการจะคัดลอกนะครับ เราดูการคัดลอกก่อนละกัน เรา select ข้อความจากนั้นไปที่เมนู edit นะครับ ที่เมนู edit เสร็จแล้วใช้คำสั่ง copy นะครับPowerPoint ก็จะจำข้อความนั้นไว้นะฮะทีนี้ ท่านเลื่อน pointer ไปคลิกที่ตำแหน่งของ ตำแหน่งที่ท่านต้องการจะได้ปรากฏให้ข้อความใหม่ปรากฏขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่เมนู edit อีกครั้งหนึ่งเราใช้คำสั่ง paste นะฮะ ทีนี้เราก็เห็นว่าข้อความนั้นถูก copy มาวางไว้ตำแหน่งที่ cursor เราอยู่นะฮะ ในส่วนของการ คัดลอกนะฮะ อันนี้คือการคัดลอก ส่วนการเคลื่อนย้ายก็คล้ายๆกัน เพียงแต่ว่า วิธีการเคลื่อนย้ายก็คือแทนที่เราใช้คำสั่ง copy เราใช้คำสั่ง cut แทน เมื่อใช้คำสั่ง cut นะฮะ ข้อความที่เรา select อยู่นั้นจะหายไปทันทีนะฮะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ย้ายไปที่ตำแหน่งที่เราต้องการจะย้ายข้อความไปไว้นะฮะแล้วคลิกเอาไว้นะฮะ จะมี cursor กระพริบอยู่ จากนั้นใช้คำสั่ง edit นะครับ แล้วก็สั่ง paste ออกมา ก็จะมีข้อความปรากฏก็คือจะย้ายจากตำแหน่งเดิมมาไว้ที่ตำแหน่งใหม่เรียบร้อยครับ